เตือนมีผู้ชมต่อไปอายุกว่า 18 ปี มีเนื้อหาหรือมีคำหยาบคายอาจจะใช้ไม่เหมาะสม หรือเรียกผู้ปกครองและเข้ามาดูแลบอกให้โปรดใช้วิจารณญาณไปซื้อของที่เซเว่น แล้วก็ กับผมที่พอสองครับวันนี้ก็จะมาเล่น Free Fire กันอีกเช่นเคยนะครับสรุปมึงจะสูบผมไหม ของแท้มันต้องม่วงสิครับอย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะคะกด subscribe ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับอ้าวเว้ย ขึ้นมาจากไหนก็ไม่รู้มึง ดูนะนะ เฮ้ย อย่าบอกนะว่าเหมือน RUK เล่นอ่ะผมเคยฝึกมาเพื่อแกเลยนะ โอ้ช่องจะบอกนะว่าแพนด้ายังอยู่อ้าวกูไปใส่เติมเฉย ถ้า RUK แพ้ RUK เนี่ยกูเสียหลักหมื่นตั้งเยอะ เฮ้ยเก่งเกินขนาดมึงขนาดนั้นเลย มึงสาวแดกเกาเหลาซะอีกอะ ตบทาเด็กกูที่หลบฟังเก็บอย่า ระวัง นั่นไงบอกแล้วไม่เชื่ออีกโอ้เกินไป มันไฟ นรกเลย ทุบอะไรตรงนี้ เดี๋ยวเพื่อนเขาจะยิงก่อน เนี่ยอ๋อเล่น slingshot ทวี คอย slingshot อันนี้ก็มึงก็จะใส่ชุดปกติมันก็จะชุดเลย เฮ้ยเฮ้ย ชุดโคตรเท่อะนี่ ใส่ ทีเดียวก็ต้องมาตรงนี้อะที่แค่ของมึง ดูว่า เฮ้ยเพิ่งตีทำไมฮะตีทำไมเธอไส้กรอกก็ไม่ได้กินแหละเข้าไปแล้วดังนี้ก็ต้องตัดต่อบนฝีมือคุณก็จะ เนี่ย slingshot โคตรเยอะ สามเหลี่ยมมันโคตรเยอะโคตรชอบเลย เวลานอนนอนก็อยู่ตรงนี้อย่าพึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันก็ตายตรงนี้เลยเหรอวะ เฮ้ย นั่นไงนั่นไง โอ้นั่นไงมันจะตายแล้วนะ โอ้ย นี่แกตายตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยโอ้เกิน MNJ ตัวปลอม ใส่ตัวที่แท้จริงเก่งจริงจังสรุปจะไปส่งตรงไหน กูเป็นสายเติมเว้ยบอกเลย แท้จริงๆกูเป็นสายเติมตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย คุณเป็นเจ้าของแคนนะเว้ย บอกเลยว่าแคนนี้ใช่เลยชื่อแคนว่า เลมอน FF ครับ จอยแคนเยอะๆได้เลย มันจะได้มาเข้าแคนกันเยอะๆครับ โอเค ชื่อแคนคือ เลมอน FF ครับมาดูเข้าแคนกันเยอะๆนะครับ ดูแคนกันเลยแคน FF ทุย FF ก็เป็นเกมนะผมว่าจะได้สุ่มเอ้า โหตกเหลวถึงกับตกหลุมอีกอ้อ โอ้ยใครยิงวะ ตายตรงนี้คือเกิดตายไปด้วย ยิงไปด้วยโคตรสวยเลยโคตรชอบเลย เอาแต่เพื่อนตายหมดแล้ว ถ้าเปิดมาคงมึงก็ต้องสุ่ม <laughs> ไม่ตายง่ายๆหรอกครับ เอาช้างตาย วนไปทั้งตายเลยเนี่ยเอาแค่ช้างอย่าตายเลยเนี่ยโอ้ แม่งเอ้ยโอ้ใครล้มวะ คนล้มหนึ่งคนนี่ ใส่เต็มไม่กลัวครับ ขอดูดาว ไปใส่เต็มจังจริงจริงจังจัง จริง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 จังขอว่าแค่ไม่ใช่เลยนะเลมอน FF ครับ แทงเข้าแค่นี้เข้ามาแค่เลยชื่อเลมอน FF มีใส่ฟ้าพลังในการเข้าแคนนะครับ มันก็เล่นเลดเล็กดอทโคตรมหาเหลี่ยมโคตรชอบเลยเนี่ยถ้ามันจะเห็นตัดต่อเคยสตรีมีกราฟผมแค่สุ่ม ยังไงก็ ขึ้นไปโอ้โห ยิงไม่โดนคือตายไปทั้งหัวใจ ถุย มึงก็ร้องเพลงแต่ป้ามึงแค่ไปสุ่มของโคตรเอา แม็กเวอร์ ตายตั้งแต่เมื่อไหร่ พอเฮ้ย ถ้าผมเห็นมึงดู อ้าวสูงเกินไปแล้วก็ต้องแค่ กระบังหัวกระบังหัว ไปไปไป โคตรเยอะอะ บอกเลยว่าสายฟรีไม่เคยแท้จริงๆสายเติมโผ ตั้งนานแล้วแค่สุ่มของมันก็ต้องตายแหละครับเอาโซเล่นใหญ่เลย เอา อีกหน้าตัวตลกไอ้คลาว คลาววิมิ คาวิมิอะไรมิมิ วิก็มินิมันก้อนเล็กเปล่า เขามีข่าวโคตรตลก มาตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะโอ้เกินไป ตัดต่อระดับตัวโอ้กูเอาถ้ากูใส่เต็มเลยผมไม่อยากจะโม้ครับตัดตัวเฮ้ยถ้าเพิ่มเลือดได้ขอให้เพิ่มเลือดตรงแม็กจุดนี้โคตรไส้โกะครับผมเห็นมึงก็ต้องตัดต่อดูหมวกโคตรสวยครับก็ชอบเลยเขาใส่เสื้อกรอกไหมครับพี่มึงก็ไปเล่นในเสิร์ฟไป ถ้าเดาลูกสองก็มึงก็ไปจะดูโอ้โหเกินไปว่ะถ้าผมเล่นได้เอาโซเล่นย่องหน่อยพี่เกินไปไหมโซนี่อะครับผมเห็นลูกซองเขาเปิดอย่างนี้มึงก็เล่นอย่างดีเพราะว่าเอา4v4มาเล่นอะลงแทนมือโปรครับ โหนี่แท้ๆผมเป็นสายเติมมึงก็มาเล่นดูดีแหละก็แค่ ลอก ตามเฉยๆแค่กระสุนตั้งบังเกอร์ตอนแรก ไม่ถามดีหรือใครตั้งบังเกอร์มาวะเนี่ยเอาไม่ยิงเฉยโอ้ยเกินไปโอ้ยเหมือนกับยิงกระสุนนี่ไม่เล่นนัดเดี๋ยวจะนัดอีกเลยป่ะเอ้ย โคตรทิกเกอร์เลยอ่ะผมว่า มือสมัครเล่นไม่ใช่มือสมัครเล่นแท้ๆเป็นพอเป็นสายเทพอย่างที่แท้จริงมันก็เป็นอย่างนี้โอ้ เข้าหัวทุกเม็ดเป็นไง โคตรทุกเม็ดเลยโคตรชอบเลยอ่ะเอาเสียงแก้วสิ เกินไปถ้ามันจะเป็นกระสุนโอ้เกินไป ตืดตืดตืดโอ้นั่นมันไฮไลท์ที่ผมตัดต่อนี่เอ้ยเฮ้ยนั่นมันอะไรนี่พี่มันก็ติดตามกูดิถ้าผมเจอคนดังอ่ะผมก็ชอบเลย แต่มันเยอะด้วยมาดูกันเลย ยอด sub ให้ถึง1,000 sub ไปเด้อกดติดตามเยอะด้วย โลติดตามเยอะนะ เออดูกับบ้างบังเกอร์โคตรชอบเลย โคตรตั้งไอ้บัวขนาดตั้งบังเกอร์ ไม่ขนาดนั้นมันขนาดไม่กระสุนเฮ้ย ปูเสเสฉวนนั่นปูเสฉวนนี่ฮี เฮ้ย ข้างในต้องกระสุนตรงนี้มันต้องตายตรงนี้ขอให้ไม่ต้องจุดตรงนี้เอ้ยเอ้ยเฮ้ยอีกนิดนึงพอดีนิดนึง ไปสวยพี่เออไปไปเร็วมึงกูเร็วเร็ว นี่คือศัตรูเยอะมาก ตัวยิงดึงโอ้เฮ้ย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 ย่องแล้วย่องแล้ว เฮ้ยสายเติมจริงจังมากโอ้เกินไป คือแบบยิงเก่งอ่ะโคตรสตอ บอลแหล่นะครับจริงไหมนะครับพี่มึงก็ตรงสูงดิมาดิครับก็มาดิครับมันลอยวิ่งขนาดสูงของเป็นอย่างนี้เลยเอาระเบิดไประเบิดมาสิวินขนาดระเบิดไม่ใช่ตรงนี้เลยวะอ้าวโดนระเบิดมือ <laughs> โดนระเบิดมือไปที่ โดนเพื่อนฆ่าคนอื่นดิเรียบร้อย โดนเพื่อนคนอื่นดิเรียบร้อย SM8 ถือกับกระสุนซื้อไปหมดหมดเหมาหมดเลย ขนาดเหมาซื้อได้เลยขนาดเสื้อยังสวย เสื้อยังหล่อ ซื้อเจอขนาดเสื้อยังเท่เลย <laughs> มันจะเล่นใหญ่แล้วก็ SKS ขนาดปืน SM8 อ้าวนั่นอะไรนั่งย่อยตรงนี้ยืนตรงนี้ป่าเอ้ยขนาดยืนตรงนี้เลยอะไรวะ ยืนเพื่อ ยืนถามจริงผมไม่ใส่เต็มที่แท้จริงมึงก็มาเล่นดิเฮ้ยตั้งบังเกอร์มาทุกตัว เอาสบายบังเกอร์ใหญ่ๆเลยมึงก็ ขนาดใหญ่เลยนะพี่เกินไปแล้วครับพี่เสียงมาเห่าตั้งแต่เมื่อไหร่นี่มึงก็ไม่เล่นอยู่ดีไอ้แค่กระสุนมาแค่กระสุนไอ้โคตรตอเลยอะกระสุนเห็นใส่เสื้อม่วงไอ้บ้าเอ้ยแต่ฮาคิมมันอยู่ตรงนี้ว่ากิมจิกิมจิโคตรอร่อยอะใส่กระสุนไม่ใช่ใส่แม็กอะครับ <laughs> ไปตัดต่อไฮไลท์อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรอะพี่อะไรนะพี่หมาเห่าอะเฮ้ยเกินไป โอ้โหยิงไม่โดนอะตัว SM8 โคตรโตเลยโคตรยิงไม่ได้เนี่ยโอ้โหตายสักแสนเมื่อไหร่อะ มึงม่วงโอ้เอา มีชุดม่วงตัวลูกเอ้าแกก็โดนทอมสันเหมือนกัน โหดเกินไป อ้าวเสียงรถอีกแล้ว ที่ทำไมต้องเป็นรถอย่างนี้โคตรชอบเลยโคตรชอบเลยนะโคตรสตอเลย <laughs> ลงทอมสันอีกแล้ว ถึงกับเลือดแตกอะไรนั้นอันนี้มันโหดเกินไปกระสุนแค่นี้ เขาเลยเล่นมาโคกดชิปโคตรที่ โอ้ยขนมปังไส้กรอกผมเคยเลยกินเยอะๆนะครับก็ได้โอ้ขอไปใส่เติมโคตรใส่เติมอ่ะ <laughs> ผมก็โม้เลยไอ้บ้านี่ไงคะดีเซอร์อีเกิลฟามาก็เปิดตัดต่อโอ้ย เกลียดโอ้ในฉันชอบมากเลยแค่สมัยเปิดไมค์ก็ฟาร์มไม่ได้เอาเล่นใหญ่เลยเอากระสุนกระสุนกระสุนเอามาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ยเฮ้ยย่องใหญ่ย่องใหญ่ก็ย่องใหญ่แล้วก็อย่าลืมกด subscribe ด้วยครับกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยพลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับอีกอย่าลืมเข้าคนเยอะๆนะครับอีก ถ้าใครอยากเล่น Free Fire นี่ก็ถึงจะรู้ นะคะผมขอเป็นกำลังใจด้วยค่ะโอเคถึงกับเลือดแตกไม่น่ามาเล่นเลยสวิลบัตนะโคตร นานี้โคตรชอบเลยดูยิงการยิงมันนี่สเต็ปเดียวนะโอ้ ย่อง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 เอาเข้าสัก เข้าหัวไปดีโคตรเท่เลยโคตร เทพเลยโคตรชอบเลยขนาดมันกระสุนนี่คือยิงเลยเนี่ยมาดิโคตรสวย มาโค <laughs> เย้เข้าหัวไปดีถึงกับนอนตายสองคนเลยนะเนี่ยเกินไปเข้าหัว 100% น้องมูลี่ขอตัวลาไปก่อนแล้วก่อนนะคะบ๊ายบาย โหมึงกูได้ไปใส่ฟรีแล้วทำไมต้องเป็นอย่างนี้ใส่เติมอยู่นี่จ้าค่ะมันก็ไปเล่นศัตรูอยู่ดีโคตรชอบเลย โคตรชอบเลยขนาดมาคนเปิดโปรอยู่ดีแหละฮะมึงดูดิ กูจะเดินช้าเลยเพื่อนมึงวิ่งก็เดินช้าวิ่งเร็วก็เดินอีกก็โขกระต่ายกับเต่าวิ่งปั๊บวิ่งปั๊บกระต่ายฟุบฟิบฟุบฟิบกระต่ายวิ่งปั๊บทุย มึงจะร้องเพลงไปถึงไหนเนี่ยไอ้กระต่ายกระจอกเอ้ย โอ้ยนี่ไงสีม่วงสีม่วงไม่เคยบวชให้เลยสีม่วงก็จะสวยหน่อยนะ ถ้าเป็นพวกอีวิวคลิป นั่นปืนนะ ปืน CODM มาดูกัน มาพูดถึง Free Fire ก่อน ขนาดกระสุนยังพูดเลยขนาดกระสุนโคตรชอบเลยครับ โมเก่งมันอยู่ได้ดิ ขนาดกระสุนมันก็ชอบเลยแล้วอย่าลืมกดติดตามกันเยอะๆนะคะ ฮ่าฮ่า